ในป่าอันแสนอบอุ่น มีแมวน้อยจอมซนตัวหนึ่ง ชื่อลูก้า ขนของเธอสีขาวปุกปุย ราวปุยเมฆ มีอุ้งเท้ากับปลายหางเป็นสีเทาอ่อนๆ และดวงตาสีฟ้าสดใส วันหนึ่ง ลูก้าวิ่งไล่ตามผีเสื้อแสนสวยไปไกลแสนไกล จนเผลอหลงทางเข้าไปในป่าลึก เธอนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ รู้สึกเหงาและคิดถึงบ้าน ทันใดนั้นก็มีช้างน้อยใจดีเดินผ่านมา ช้างน้อยเห็นแมวน้อยนั่งซึม ก็เลยใช้งวงยาวๆ ค่อยๆ ลูบหัวลูก้าเบาๆ อย่างอ่อนโยน สัมผัสที่อบอุ่นนั้นทำให้ลูก้าหายกลัว ช้างน้อยใจดีจึงให้ลูก้าขี่หลัง แล้วพาเดินกลับไปส่งที่บ้านอย่างปลอดภัย ตั้งแต่วันนั้น แมวน้อยจอมซนกับช้างน้อยขี้อ้อน ก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน คอยแบ่งปันความสุขให้กันทุกวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพที่สวยงาม